ตุมาราพร้อมครอบครัว ทำบุญอุทิศให้บิดามารดาญาติญาติเจ้ากรรมนายเวรบำรุงวัดทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟเป็นต้นน้ำดื่มสองแพ็คปัจจัยสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะคงจะพร้อมเนาะต่อไปก็จะได้ บูชาพระรัตนตรัยบูชาดอกไม้ไหว้พระสมาทานศีล ถวาย ภัตตาหารสังฆทาน ตามลำดับ พอสุเมียนนะแกใส่พอสุเมียน มาไปใกล้ๆพี่ยมพอมาจะให้เป็นประมุขประธาน จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยเด้อ โอกาสนี้พร้อมแล้วต่อไป ขอเจริญพรคุณพ่อสุเมธทุมารา มาสู่ศีลสู่ศีล ได้เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา ขอเจริญพร
ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ แสงเทียนส่องสองพันกว่าปีที่พอจุด ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันกว่าปี ที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันกว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่ เสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ถ่ายถอนภาวนาหาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ ทั่วโลกา มาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐานอยู่ซ้อนนอน พวงคา พานกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณี ปวงข้าเถิด
จะมันคืออยู่หาดแพงบานนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทายา อิสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา อิสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา
ญาติโยมสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านทุกคนเด้อจากนี้ไป ก่อนที่พวกเราจะได้ถวายสังฆทานแก่สงฆ์หมู่ใหญ่ ตั้งจิตตั้งใจสำรวมกายสำรวมวาจาของเราให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอมและก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตั
สา
ง
ธุ อามะพันเต ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทา นา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
น้อมจิตน้อมใจถวาย บูชาเข้าพระพุทธภัตตาหารตามลำดับตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธา
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธั
ปาริสุทธัง
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหต
ถุวายบูชาเข้าพระพุทธอิมัง
อิมัง
สุปาพยัญชนะสัมปันนั
สุปาพยัญชนะสัมปันนัง
ง สาลีนั
สาลีนัง
ง โอทนั
โอทานัง
ง โอทะกังวรั
โอทกังวรัง
ง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาล
พร้อมีทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำมันประเสริฐนี
และน้ำมันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
ขอสุเมธมาอุ้มบาตรกันมา ขยับมา อ่า ข้างหน้าได้ยังไปคนเออ ถวาย อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตาน
ภัตตานิ
ิ สะปริวาราน
สะปริวารานิ
ิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเทวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทินันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
กาลกตานัง
ง สัมภาสตานั
สัมภาสตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหา
ภัตตาหาร
รพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ภัตตาหาร พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
่ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
ในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก่บิดา มารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายา
ปู่ย่าตายาย
ย ครูปัชฌาย์อาจา
ครูปัชฌาย์อาจารย์
รย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพ
น บุร
ชน
พาจารย์เทวดาอารักษ์
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขที่ยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
ในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร
การให้สิ่งของ ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องรองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโห ต
ปัจจุโย โห ต
สาธุ
ุ
โยมพอไหม เออยืน
เตรียมสาธุการพร้อมกันเด้อ
อืม
หนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ น้ำดื่มกับคนละแพ็คเบิดมาโยมแม่สุภาลักษณ์ขอสุเมียนมา เออเขามาถวายเลยบ่หลาย เตรียมสาธุการพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
นั่งสบายสบายสบายเด้อ โอ้ ฟังเสียงสาธุแต่ละเตือนนี่โอ้ยน้อง ก็สิดังฮอดพูนสวรรค์ตลอดพรหมโลก